เอาปล่อยเลขวิ่งเลยงวดหน้าออกอะไร
เอา เอาต่อเลยต่อเลยครับ
ปล่อยกับปื้มดังเลยออกอย่างก่อนเมื่อกี้
สามตัวตรงๆเลย
ห้าสี่สี่
งวดหน้าเก้าเอา
หัวหน้าเก้า
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
เก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์ปล่อยต่อเลยครับเด้อ
สิบเจ็ดมกราบ่
ครับ
นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
สิบเจ็ดหรือสิบหกสิบเจ็ดหรือเปล่า
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าครับปล่อยไปก่อนเลยเก้าครับ
ตอนนั้นวันครูนะครับเหลือ
ล่างออกยังก่อน
ล่างออกแปดเก้า
โอ้ยสี่หาปูเจ้า
เสียดายนะครับเสียดายนะครับ
เจ้าไห้อยุสี่หาเจ้าว่าไปอยุปูนะ
เออ
โอ้ยนอนหลับบ่นอนบ่อย
โอ้ยเนาะ
ยอดจากสี่สองกลายเป็นสี่สี่
เดี๋ยวนะครับเด้อเบิ้งมาหนาก่อนมือกับท่าน
ใครถูกบ้างนะครับมีใครถูก
เก้าเลยครับเด้อ
เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ FC ที่นี่ก็เยอะนะครับ
วันหน้าวันที่สิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้าปล่อยต่อเลยครับ
เอาปล่อยแล้วบอก
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
ไม่ทันเลยเราเมื่อจะคุย
ใครชอบสายสายวิ่งนะครับ สายวิ่งนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับเข้าเข้านะครับ
อ่ะ อ่ะผมมาแชร์ก่อนนะพี่น้องเด้อ
สี่มาทั้งสองตัวนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่วิ่ง
อ่ะงวดหน้าเลยครับเด้อซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้า
ว่าจะดีใจกับก็
โอ้ยอ่ะ
เลยลืมดูเลย
เดี๋ยวไปวันหน้าเลยครับพี่น้องไปเบิ่งในสด
ปล่อยลวดงวดหน้าจดเลยนะครับ
ยันแสงมาอืม
สี่สี่หาก็ได้ผู้เจ้าสลับตำแหน่งปล่อย
น้ำเสียง
ปอสี่หาผมสามร้อยห้าสิบใบ ทางใต้ว่าถึงว่าถึง โอ้ยเกือบแม่นเป็นเศรษฐีเงินล้าน
มาห้าเท่าหน่อยเนาะ
ได้วิ่งอยู่
โอ้โหวิ่งวิ่งสี่รอบดิ
ฮะโอ้ยเราวิ่งสี่รอบเหมือนเดิมแล้วนะ
ตอนนี้ก็วิ่งสี่รอบใช่ไหมอาจารย์
กูจะเอามาให้จอบอกไม่ได้ใส่เลยนะผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยววันหน้านะครับ
แก้เคล็ด
ปล่อยเลยนะ
ปล่อยต่อเลยครับ ปล่อยต่อเลย
อยากใส่โบแดงไหมปูเจ้ามาอยุสี่หาเจ้าไปอยุหนาวเนาะ
รอปล่อยงวดหน้าต่อเลยนะครับ
สี่ไอ้ห้าสี่สี่
งวดวันที่ 16 มกราคม 2567
มันต้องเป็นสี่สี่ห้า
ครับ
นะครับ
ออกอะไรนะห้าสี่สี่แปดเก้าบอก
ไปต่อเลยนะครับ
อยู่สู้
ปล่อยแล้วดังแน่นอนอันด้วย
อ่า
ต้องกลับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเด้อ
ลอตเตอรี่นะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2567
ไม่ได้ป่ะพี่อ๋อไม่ได้
เอาไม่ได้
อ๋อหาซี่ไหมไฟไฟกับข้างเลยนี่แป๊บหนึ่งนะครับเด้ออ่ะสวัสดีหมื่นกว่าคนนะครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอ่าเลขออกไปแล้วห้าสี่สี่แปดเก้านะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่แต่ว่าก็ถ้าใครไปตีฝันที่ผมอ่าพี่น้อยยกมือน่ะสี่เห็นไหมฝันผมอ่ะสี่น่ะมันมาแล้ว
อ่ะรอเลยครับเด้อ สี่ สี่
สี่สองนะสี่สองบางทีก็
เนี่ย
อืม
สี่สองตัวนะครับ
สี่สองคือบางคนก็ตีเป็นสี่สองตัวแต่ว่าเขาบ่ต้องบ่ถึงหรอกเขาบ่มีกันเลย
ครับ
แต่ว่าคือมันมีสี่นะคือเหมือนในฝันอ่ะฝันแม่นเนี่ยมีสี่เนี่ยแล้วขอที่ว่าปู่ได้ตรงกันสี่ห้าถามว่าสี่ห้ามาไม่มาจะไปอยู่หน้าปู่เจ้าหลงตำแหน่ง
อืม ตรวจปู่อีกแล้ว
ขอปูอยู่ให้มาสี่หาลืมบอกแล้วว่าให้มาคู่หลังโอ้ยมาทั้งสองเลยมามาหมดเลยสี่ก็มาสองตัวเหมือนเจ็ดรอบที่แล้วงวดหน้าเอาเก้าเอา
ครับ เก้าเดี๋ยวครับเด้อมาหน้าเก้า
งวดหน้าเก้านะครับ
เก้าจะมีเก้าอะไรมั่งเด้อครับเด้อ
อ่ามันออกอะไรนะห้าสี่สี่แปดเก้าป่ะ
ครับผม
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับ
แปดเก้านะไม่ใช่เก้าแปด
แปดเก้าครับ
เดี๋ยวนะครับดูก่อนนะผู้ใดรู้นะคือ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกว่า มันหกตัวออกอะไรใครมีข้อมูลหกตัวบ้าง
หกตัวออกอะไรเนี่ยปฏิทิปปฏิทิปจดหกตัวไปเนี่ยปฏิทิปปฏิทิป
หกตัวมีหยังหกสองห้าห้าสี่สี่หกสองห้าห้าสี่สี่
สองห้าโอ้ยสองห้าไว้อยู่นู่น
ไหนหกสองห้าห้าสี่สี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งทุกตัวเลยตอนนี้ เดี๋ยวนะแปดสามเก้าเก้าเก้า
เอานะครับรอรุ้นงวดต่อเลยครับเด้องวดวันที่สิบเจ็ดนะเพราะวันที่สิบหกเป็นวันครู
เรียนยากปะเหมือนแต่รู้รู้แต่ว่ามีเก้าของวันหน้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
อ่ะงวดหน้าคอย
คืออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับ
แต่เราจะไปคู่กับอะไร
คอยจับมันใหม่เนาะ
เดี๋ยวต้องไปคู่กับสูตรเก้าก็ปล่อยแค่เก้าก่อน
อ่ะปล่อยแค่เก้าก่อนนะครับ
นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าคือเอาง่ายๆเก้าสองแล้วกันเนาะปล่อยไป
เก้าสอง
ปล่อยเก้าสองไปแล้วกันครับกับเก้าสองกับเก้าสี่เก้าสามมูนี่ปล่อยไปสำนีก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปสรุปอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับ แต่ว่าเก้าน่ะห้าแสนเปอร์เซ็นต์มาแน่นะครับ
งวดที่สิบเจ็ด
มาแน่นะก็ เหมือนสี่นั่นแหละครับเลขวิ่งเราบอกไว้แล้วว่าหลุดยากครับ
ครับ สุดยากมากๆเลยโอ้โห
โคตรยากนิดหนึ่งนะครับเนาะมีคนเมื่อคืนผมไลฟ์สดมีคนบอกว่าสั่งดับสี่ไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์เจ้าใหญ่สั่งมากกว่าเราแบบที่นี่
อืมสี่
คุยได้บาทเนี่ยนะคุยกันได้เครื่องเดียวครับ มาสองตัวเนื้อดับดับแนวไหนเนาะนะแต่ว่ากะสี่ห้ามาไม่มาแต่ไม่ได้เงินนะครับโอ้
ก็ อ่ะก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับ
อันเล็กวิ่งเขาได้อยู่ครับมันได้มาหลายแต่ว่า
อ้าวรีบไปไหน
ซื้อซีหาหาซีมาได้แล้วครับมันอยู่ข้างหน้าเนาะตัวละหมื่นโอ้ยบอกแล้วลอตเตอรี่ผมมีสามร้อยห้าสิบใบขันออกซีซีหายังได้รุ่นรางวัลที่หนึ่งอยู่เด้เอออันนี้ไม่ได้รุ่นแล้วไปยุ่นคู่หน้า
ครับ
ห้าสี่ห้า
แต่ว่าก็เหมือนคำที่ว่าครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่งวดหน้านะครับ
สื่อสามตัว สามตัว เจ็ด
17 มกราคม 2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอ
ห้าสี่สี่
สามตัว
ให้มี 9 ปล่อยตัวเดียวไปก่อนก็คือ 9229 นะครับผมแค่นั้นแหละนะไม่ต้องกลับหัวนะครับ
หกกับ ห้าสี่ห้าทะเบียนทะเบียนขั้นเก่า
เนี่ย
ซื้อแล้ว
ไม่ปล่อยเนาะ
บางคนก็ว่าเจ็ด
ห้าสี่ห้ามันออกสี่สี่ห้า
ว่าบอก 625ว่าเจ็ด
ถ้าหกกลับก็ได้ต่อ
อ๋อ
หกกลับก็ถูกตัวตรงเลย
นะเดินทางปลอดภัยครับเด้อก็ตามธรรมเนียมครับเขาได้เลขรุ่นอีกแล้วสองงวดติดแล้วนะรุ่นนี่นะเป็นงวดที่สี่
ไม่เป็นไรอาจารย์ เรา
สิบ
ไม่โดนด่า เราก็ไม่หลุด
สิบสามงวดเข้าสิบสอง
ลูกศิษย์คอมเมนต์มาบอกแม่นแม่นอาจารย์บอกแม่นมากบอกบอก
เหลือใจแล้วเนาะ เอ้ยโอ้ย
นี่
ผู้เจ้าหลงเลขแล้ว ได้ซีซีมานะบ่ถือก็ซีซีนะ
อืม
คือผมเห็นในฝันอยู่หรอกบางคนเขาก็ตีสี่สี่นั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ตีอย่างนั้น เราตีพยายามให้เข้าสี่ห้าบอสเห็นสี่แล้วผมยกมือถ่ายอยู่ เพราะตัวสุดท้ายผมไม่เห็นห้าผมก็เห็นอยู่หัวน่ะห้าสี่แต่ผมนึกว่าอยู่หลัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออหาสี่หาก็ได้ มันหาสี่สี่ป๊าดดับ
เดียวเดียวให้
เออ
โอ้ยโยนเนี่ยกับแปดฮะ
เดี๋ยวคนกระด้างมาอยู่ว่าตัวเดียวนึง
ตัวเดียวตรงไหนหากระมา
ได้แล้วนะครับ ตัวใหม่
หากระมาตีกระมา
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สองแปลงเลขจากอาจารย์น็อตเป็นสี่สี่คนดวงดีกันหลายเยอะ
หลายอยู่
สี่สี่สองก็เป็นสี่สี่เลย
ใครได้บ้างนะครับ
อืม
คอมเมนต์มาให้กำลังใจอาจารย์หน่อย
เน็ตหลุดเลยวะ
รูดเก้านะครับ
เน็ตเหรียญไม่ได้เลยครับ
รูดเก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์
อาจารย์ก็ทำเต็ม
แปลงเลขอาจารย์เป็น
เก้าสอง
ที่นะครับ
สี่สี่
เก้าสามเก้าสี่
ครับ
อ่ะแสดงความดีใจด้วยนะครับ
ทำเต็มที่นะครับแต่
กับผู้โชคดีนะอ่ะสบายดีนะครับพี่น้องชาวลาวนะครับ
ตำแหน่ง
ห้าครับ
อ่ะขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ
พ่อแม่พี่น้องครับ
เราก็คิดว่าเอ่อฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาดันให้ไปสลับตำแหน่งนะครับ
แต่ว่า แต่ว่าก็ทำให้เราไม่ท้อเพราะว่าเลขเลขเราว่ามีสี่มันก็มีนะครับสี่กับสองตัวมันงวดก่อนเจ็ดมาสองตัว มันบ่ได้เงินฟูจังสินะ
เราจะได้สี่สี่
บางนี้มีแต่สี่หาป่ะนี่
ห้าสิบบาท
ไหน
เต็มเลยอะ
เนี่ยมีกับพี่แต่ซีหาครับมันไม่ได้เงินปู
เพราะว่าก็
ถ้ามันอยู่หลังเนี่ย มันอยู่หลังนี่อย่างน้อยนี่ได้รุ่นรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าก็บอกอยู่ว่ามักอยู่บ้านเลขที่เก้าอาจารย์หลังเก่าบ้านเลขที่ก็หนึ่งสี่สี่
โอ้ย เออหนึ่งสี่สี่
นานนานนาน
โอ้ตะวันขึ้นบนนั่นป่ะครับก็ถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่บ่
เลขบ้านเลขที่เก่า ยินได้ทุก
เก้าสี่สี่ห้า
ยินดีทุกท่านนะครับ
โอ้สี่ฝันบ่ ไปยกมือสี่น้อยในฝันน่ะ
ครับ
พี่น้อยว่ามีสี่แน่นอน
สี่สี่นะสองข้างอะ
โอ้ย
เกิดนอนเฝ้าอยู่ตรงมือเนาะ
อืมครับ แต่ว่าผมอะมัก
ก็ตีถูกกันเลย
นะ
มักซีหาเพราะว่าเลขถูกเขามันชนซีหาโทษปูเขาว่าไรมาอายุซีหาน่ะสิว่าบ่มากกับว่าไรบัดนี้ แต่มาผิดตำแหน่งปูคอยว่าได้เอาหาซีซีคอยเอาซีซีหาโอ้ย มันดีใจว่าไรกำลังสีล้ำเลย
งวดต่อไปอาจารย์ก็ปล่อยแล้วนะครับ มีเก้านะครับ
ซื้อสี่หก
หรืออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
ไปเอา
มีเก้านะครับมีเก้านะครับ
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ผมสามร้อยห้าสิบใบสี่ห้าห้าสี่หมดเลยหันมามาหลังเนี่ยยังได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งอยู่
อาจจะโชคมั่งไม่โชคมั่งเรื่องธรรมดานะพี่น้อง
อ่ะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเลขวิ่งเราไม่เคยพลาดเลยต้องขอพูดอย่างนี้นะครับโอกาสพลาดเนี่ยแทบจะ
คุณเอนะครับยินอ่า ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับยินดีนะครับได้
เป็นศูนย์เลยนะครับแล้วก็มีหลุดอยู่ไม่แค่งวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกานะครับเลขก็มีเข้ามีหลุดแต่ว่า
สี่สี่จ้า วันนั้นไลฟ์สดบ่าวทักก็ได้
เมื่อหน้านะครับ 17 มกราปล่อยก่อนใครนะครับ
พูดอยู่นะครับว่าสี่สองนะครับ
ไม่สนเลขอั้นไม่อั้นดังไม่ดังลอกใครไม่ลอกนะครับก็
ให้กันไว้ว่าสี่สี่นะครับเพราะว่าสี่สองสี่มาสองตัวนะครับ
17มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับห้าแสนเปอร์เซ็นต์ที่เอากลับไปหาเอาเก้าอย่างก็ได้เงินรูดได้โหลดนะครับเนาะถ้ารูดหรือว่าอะไรนี่ได้ทุกงวดอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มาจริงๆนะครับ
ก็เก้าว่าน่าจะคู่กับอะไรอาจารย์คิดว่าจะคู่กับสองนะเดี๋ยวอาจารย์ไปทวนเลขดูก่อนนะครับเนาะคู่กับสองอะไรได้คู่สามอะไรคู่กับสี่อะไรก็สี่มันเบิ้ลงั้นเอาสี่มาอีกก็ได้นะคู่กับสี่ก็ได้นะครับส่วนเลขสามตัวเราถ้าเป็นห้า
มีขึ้นอยู่บน บนกั้นนะครับ สาธุสาธุได้สี่สี่
ห้าสี่สองก็ยัง
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
แบบ
ได้โต๊ด
ครับ
ใช่ไหมเป็นบอ
ใช่
เลขเรามีสี่สองห้าเนาะเออถ้าห้าสี่สองก็ยังได้โต๊ดห้าสี่เจ็ดเราก็ยังได้โต๊ดสามตัว
อืม
สี่
โอ้ยหาสี่สี่เก้าสี่มาหลายบทปูงวดก่อนเก่าเจ็ดมาสองตัวกับอะไรเงิน เจ็ดห้าเจ็ดงวดนี้ห้าสี่สี่มันต้องเป็นสี่สี่สี่ห้าสี่ห้าสี่โอ้ย